ธุสาธุ หลานๆทุกคนทุกคนนะ ตั้งใจจิต เจตนาศรัทธาเต็มปี ชื่อว่าเข็นใจจะได้เกิดมีกันหลานนี้ ให้มีความสุขสำราญ ทุกโศกโรคภัยเอาปีจันไรอย่าได้แผ่วพานขอให้ชมชื่นอายุยืนยาวนาน ได้ทำบุญให้ทานในการกุศล อุปเฉทกกรรมอย่าได้โคกงำ จลจนเวลาหลานหลานคิดขอให้เนรมิต บังเกิดเร็วไวขอให้ได้วิมานด้วยจานสุขใจ สุมทุ่มเปลวไฟอย่าได้เกิดปีขอให้หลานหลานดีเลิศประเสริฐสุขี สมเป็นผู้ดีอาจิยะเมธีมั่งมีเงินทอง แก้เวรเต็นทรัพย์เรื่องนอนสมบัติจะได้อทร สมใจทุกอย่างพงเผ่าปกพ้อง ญาติพี่น้องพางพร้อมบริบูรณ์ มีบุตรหลานมีเพื่อนเหมือนบิดา มารดาอยู่ได้ศีลห้าศีลแปดพ่อมูล เมื่อยังไม่ได้ขอให้ใจบุญผลธรรมโนบุญมโนเปมปี ชาติใดๆขอให้ห่างทุกข์ ห่างใครขอให้ใจเย็นดีศีลห้าประการผลทานบารมี สมบัติมั่งมียิ่งยิ่งขึ้นไป ดวงจิตอิจฉาโทโสโกธาโมโหหลงไหล ก็ให้ห่างตีนมนทินห่างไกล จากกิเลสสันดานอเตวนาพระเจ้าเทศนา พาลาอหังการอย่าได้เกิดท่วม เคหสถานค่อยพบเมธาจารย์ผู้มีปัญญา ให้เป็นประโยชน์รู้แจ้งในสูตรโทษโทสา แต่คิดสิ่งใดขอให้เป็นวาจาเผยโพธออกมา ถูกต้องบารมี ปราศจากโมสาให้เป็นสัมมาเก่าคำวทีอเตวนาจะปูชนียานัง ขอให้บูชาคนทุกคนบูชา ขอเทพจะได้ช่วยตาทุกการด้วยเถิดขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้พรไอ้นี้ขอให้ร่มโพร่มใจ ที่ย่าอาศัยอยู่ที่คอยคุ้มครองลูกหลานทั้งกรุงเทพ และต่างจังหวัดทุกๆคนด้วยเถิด